สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้เรามาในเมนูยำค่ะ ยำวันนี้มีชื่อว่ายำหมูยอค่ะ วันนี้รสชาติแซ่บๆจัดจ้านมากๆเลย ใครอยากจะลองหัดทำเมนูยำนะคะ ยำหมูยอง่ายสุดๆเลย แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบในการยำมีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นพริกแดงจินดา เป็นมะเขือเทศ เป็นหมูยอ1แท่ง แล้วก็เป็นขึ้นช่ายมะนาว แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้แต่ควรใส่ดีกว่า เพราะว่าจะอร่อยด้วยค่ะ ก็คือหมูสับ วันนี้เราใช้อยู่ที่1ถ้วยค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ ก็คือพริกแดงจินดา จะใช้เป็นพริกขี้หนูก็ได้ค่ะ ตรงนี้เราก็จะมาตำให้ละเอียดก่อนค่ะ ละเอียดก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ พอเป็นแบบนี้ค่ะ เอาแบบหน้าตาที่แอดมินตำเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ วันนี้ใช้ประมาณ10เม็ดค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็มาหั่นมะเขือเทศ วันนี้ใช้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่อยู่ที่2ลูกค่ะ และถามว่าใช้เป็นมะเขือเทศสีดาได้ไหม ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามชอบตามสะดวกเลยค่ะ ต่อไปก็มาหั่นมะนาวสดๆรอไว้เลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาหั่นขึ้นช่ายกันค่ะ ขึ้นช่ายวันนี้เราก็ใช้อยู่ที่1ต้นค่ะ แล้วก็หั่นให้เป็นท่อนๆ และต่อไปค่ะเราก็มาหั่นหมูยอกันค่ะ วันนี้หมูยอแอดมินใช้อยู่ที่1แท่งค่ะ เป็นหมูยอพริกไทยดำค่ะ และในการหั่นค่ะ จะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ ก็คือจะใช้มีดเป็นหยักๆหั่นก็ได้ หรือว่าจะหั่นตามแอดมินก็ได้นะคะ ผ่าครึ่งหนึ่งก่อนแล้วค่อยหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ จะหั่นเป็นรูปยาวก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็หรือว่าหั่นเต๋าก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลค่ะ ว่าจะชอบสไตล์แบบไหนค่ะ และต่อไปค่ะ เราก็มาหั่นหอมหัวใหญ่กันค่ะ ปอกเปลือกหอมหัวใหญ่เสร็จแล้วเราก็นำไปล้างน้ำสักเล็กน้อยค่ะ กลับมาก็มาซอยหอมหัวใหญ่กันค่ะ ปริมาณของหอมหัวใหญ่จะใช้ครึ่งหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น1ลูกเลยก็ได้ ในกรณีที่ใครที่ชอบรับประทานหอมใหญ่นะคะ ใส่ลูกนึงเลยก็ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่หมูสับลงไปแล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ติดแก๊สเป็นไฟกลางเลยค่ะ จากนั้นเราจะรวนหมูให้สุกค่ะ ตอนนี้ก็รวนหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มยำกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ยำในกระทะเลยนะคะ ต่อไปค่ะเราก็ใส่พริกขี้หนูค่ะ ก็คือพริกแดงจินดานะคะ ที่เราได้ตำไว้ใส่ลงไปค่ะ และต่อไปค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำเชื่อมสะดวกเป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาลงไปก็ประมาณอยู่ที่2ช้อนโต๊ะ แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆจะต้องปรุงไปแล้วก็ชิมไปนะคะ เอารสชาติความแซ่บๆจัดจ้านที่เราชอบค่ะ และความเปรี้ยวค่ะ เราก็บีบน้ำมะนาวสดๆลงไปเลยค่ะ และใครที่ต้องการความนัวๆนะคะ ชอบผงปรุงรสชอบผงชูรสนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนของการปรุงรสชาติตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ จากนั้นก็จะชิมว่าได้หรือเปล่า แซ่บจัดจ้านไหม ขาดอะไรไปไหม ถ้าได้แล้วเราก็ใส่เป็นหมูยอลงไปค่ะ เห็นไหมคะ เราใส่หมูยอลงไป จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ แล้วก็คนอีกสักเล็กน้อย ต่อไปใส่หอมหัวใหญ่ลงไป
งานใส่พริกขี้หนูเสร็จแล้วงาน
แล้วก็ตามด้วยขึ้นช่ายค่ะ จากนั้นก็คนต่อค่ะ แต่จะต้องคนเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้หัวหอมแล้วก็ขึ้นช่ายสลดไปมากกว่านี้ค่ะ แต่คือถ้าเกิดว่าสลดลงไปเนี่ยยำจะไม่อร่อยนะคะ ตอนคนต้องเบาๆ แล้วทุกอย่าง2อย่างนี้จะต้องใส่ในตอนสุดท้ายค่ะ ถ้าใส่ไปก่อนแล้วสลดไปก่อนนะคะ ยำก็จะไม่มีความสดใหม่ค่ะ หลักๆแล้วก็คือต้องใส่สุดท้ายนั่นเองค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของยำหมูยอที่เสร็จแล้วค่ะ วันนี้แอดมินไม่จะเสิร์ฟใส่จานนะคะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำยำหมูยอค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้แอดมินจะต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ